โอ้เอาลั่นปลาต้อง โอ้ใส่สวยแห้ง
ไหนบ่
ได้ ใส่งามอยู่ครับ ถือป่ะล่ะโอ้ปลากดลั่น
ฮะ
ปลากด ทันบ่ โอ้ปลากระสง เอา ในมาเนื้อปลาคอ ตัวแรกแห่งมันครับสำหรับคืนนี้ นั่นปลาบนยาว ปลาตองปลาตองเห็นป่ะครับตัวเหลือมๆ โอ้ไปหมดแล้วปลาตอง ลงไปแล้วปลาตอง
เห็นปลาขาวมันขึ้นทางพี่ เห็นปลาเนื้ออ่อน
นั่นในป่า
อืม เห็นมันขึ้นตาตั้งพี่ งามนี่
อะไรปลาเนื้ออ่อน
บอนปลาเนื้ออ่อนไปปุ่น
ครับ สาลันปลาขาวใหญ่ครับ ขึ้นในป่าฟังพี่ ปลาขะแยง อยู่ที่ปลากระสงนั่นนะครับ กระสงกระสง ชึบ อ่า ใสสวยครับ ใส่ งามอยู่ครับ ก็ตัวงามตัวปลากำลังขึ้นนี่นี่
นี่
เออปลากำลังขึ้นมา หุ่นครับตัวงามแมง
นี่ตัว
ปลาสอยครับ ปลาขาวสอยตัวใหญ่ๆเบิ่ง ใส่นี่ปิ้งแซ่บครับ เบิ่ง เออเนาะ แอบอยู่สั่นครับปลาขาว เอาได้แล้วลั่นโอ้ใส่งามครับ ขาวอีไทยใหญ่ นี่ใส่สวยครับ กำลังขึ้นมาป้า
พอบ่
ได้ตัวนึงงามอยู่ ครับ ใส่สวยอยู่ครับ พี่หลานแล่นอยู่พี่หลานเมื่อกี้เห็นปลาขาวแล่นอยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่ ครับส่องก็บ่เห็นซ้ำดอกครับ ถือบ่เอ้าถือเสย <laughs> ปลาซิวอ่าวใหญ่เอ้า นึกว่าได้สิบ่ได้ครับ ได้แน่ ไว้ปิ้งให้เท่าแม่ครับ
ได้บ่
ได้ ใส่งามอยู่ครับ แนมยากในจังน้อยครับเพราะว่า <laughs> ลายๆในน้ำ ปลาบูใสสวยครับ ต้มยำแซ่บกับปลาบู เดี๋ยวมันก็เริ่มมันต้องไปใส่ เต็มเลยนะ โอ้เต็มเลย
อืมเต็มเลยนี่ พี่พี่หลายแฮะ พี่ อืมแล่นไวแฮะ
มองผมยาวโหดหมดแล้วมาแล้วแล้วลบแล้วนะ
ไผ บ่แม่นปลาเมื่อวานและปลาใหม่ล่ะ เปลี่ยนเป็นปลานี่นะปลา นั่นไปพุ่นแล้ว
ปลาขาว
ปลาขาวอันนี้คือ อู้ยปลา ตามก่อน มาตามบ่ได้เลย
บ่ทันเลยเร็วแห้ง โอ้โหจวด
อืม
นี่นี่นี่ แล้วมานี่ ปลาดุกก็อยู่นี่ล่ะ ให้ล่ะ นี่เด้ โอ้เฮ็ดให้เฮาสับสนแล่นไปแล่นมาอยู่ <laughs> ปลาดุกครับ ระวังเงียงเด้อ สามสี่ โอ้โห ใส่สวยครับปลาดุกหน้าเฮา แล่นวนไปวนมาอยู่ครับ เฮ็ดให้เฮาสับสนเลย เอาหลานเตรียมพร้อมครับ ฮะมาแล้วครับ ปลาขาวอะไรปลาขาวปลาขาว
ฮะ
ปลาขาวไง โอ้แล้วแล้ว โอ้โห แล้วแล้วนะ อะไร โอ้โหบ่ถือ
ฮะ
นี่ เอา โอ้
งามเนาะ
เออตัวงามปลากำลังขึ้นมา ครับใส่งามครับผม กำลังขึ้นครับรอบดึก อยู่ใส่
มึงที่หน่อยพอฟองกี่เด้มึง
ยังไงเมื่อคืน
อืม ก็สิเจ้าพอง
เอ้า ตัวใหญ่เนาะ เบิ่งกี่แล้วครับ
พี่เสือหยัง
ผีเสื้อราตรี
เอาเหี่ยว
โอ้สาลานเนี่ยปลาคอครับ อยู่เลิกน้ำเพียงหัวเขา ตาแดงปลาตองครับปลาตองปลาตองไง ใส่ว่าพี่น้อง หลุนมั้งครับ โอ้หาวลั่นปลาตอง โอ้ใส่สวยแห้ง มักยังไงปลาตองไง นี่ครับ มันมีอยู่น้ำเลิกปะ ลงไปอย่างล่างๆ
ลงหาปลาอันนี้
เอ้า
อืมปลาผัดแห้งหน่อยนี่ มันมีตรงไปมากเลย
เอา ครับปลาตองใหญ่เลยพี่จัมโบ้เลยกับปลาตองเฮาหรือว่าปลาฉลาดครับ แต่เฮาฉลาดกว่า <laughs> อ่ามันมันน้ำนี่ใสกิ้งเลยแม่นปลาขาวเข้ามานี่ก็เห็นก็แจ่มเลยล่ะเมื่อก่อนเป็นปลาเห็ดครับตอนนี้เป็นทะเลไปแล้วนี่ปลาขาวปลาขาวอยู่ในพื้นเลยล่ะปลาขาวอยู่ในพื้นมองหรือวะนี่บ่ได้บ่ถือซ้ำครับมื้อนี้ระดับน้ำเริ่มทรงโตครับดูเหมือนว่าจะลดลงนิดนึงเพราะว่าบ่มีฝนมาปลาซิวมื้อนั้นย่างมาลงมานี่บ่ทันปลาปลาคออาจจะเป็นปลาคออยู่แถวนี้แล้วครับเร็วแฮงน้ำเริ่มเย็นแล้วครับเพราะว่าอากาศลดลงเรื่อยๆ
น้ำลงแน่อยู่
อืมน้ำลง
ไข่อยู่ขึ้นแห้งหลายบ่ไหวเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนครับผมปลาเนื้ออ่อนอยู่เลือกแง่ผม <laughs> เห็นนะอะไรล่ะว่าท่านป้าเนื้ออ่อนถือป่ะล่ะโอ้ปรากฏลั่น
ฮะ
ปรากฏ
เอาคือสิเอามันได้
โอ้ บ่หูตอนแรกนึกว่าแต่ป้าขะแยง
โอ้มัน
อยู่ใต้ใบตอง
ลงน้ำไหลแล้ว
เออเอานี่นี่
โอ้ได้ยี่บ่
ได้
นึกว่าแต่มันไปน้ำหนาม
กับปรากฏ
งามเนาะ
เออ
แต่กี้เลยมีแต่ใส่นี่
ระวังเดี๋ยวมันสะบัดเด้ จังหวัด ชึกบ่ได้ซ้ำ เอา บ่คิดว่าจะเป็นปลากดครับ
อืม
ครับตอนนี้ก็ดึกแล้วครับเวลาจะเที่ยงคืนแล้วกับผลงานห้ามื้อนี้ครับพ่อได้อยู่ได้กินครับ พ่อได้ปิ้งแล้วก็ปลาตองไว้ไปพักลาบ กับปลาคอ ต้มแซ่บๆตัวร้อนๆเนาะสลัดเนาะนะครับ ก็ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ผมสลัดลาไปก่อนสวัสดีครับ